hello everyone so welcome to fundamental english 5 for matinium 6 and this is unit 4 so for this unit it is about phrasal words and this is work 16 and before we start i have many examples for you about using phrasal words in the sentences all right let's get started okay i would like everyone to watch the video and listen to the song and let's guess that which words are phrasal word all right if you if you are ready let's get started โอเค so from this song you can can you guess that which word it which words are phrasal verb เพลงเมื่อสักครู่นะคะอ่ะขูดขึ้นเนื้อเพลงให้นะคะในท่อนนี้นะคะใครลองเดาได้บ้างว่า,ามีคำไหนนะคะที่เป็น phrasal verbs แน่นอนนะคะคำว่า phrasal verbs เมื่อมันมีคำว่า verb มันต้องเป็นคำกริยาแน่นอนนะคะ,อะลองทายดูนะคะโอเคอ่ะ so I would To you the words that they are phrasal verbs อ่ะมีหล,กลกัลกๆมีสองคำนะคะที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะอ่ะคำแรกนะคะ so look, the first word count on the first one is count on count on นะคะถ้าเราแปลตรงตัวเลยเนี่ยมันจะแปลว่านับบนถูกไหมคะแต่ว่าในในคำคำนี้นะคะเป็น phrasal verb เนื่องจากว่าเมื่อคำสองคำมารวมกันนะคะมันจะไม่ได้แปลว่านับบนแล้วนะคะมันจะกลายเป็น ความหมายนี้นะคะ to be confident that you can depend on someone ก็คือมั่นใจได้ว่าเราสามารถพึ่งพาใครได้นั่นความหมายของคำว,ว่าเขาออนนะคะจึงแปลว่าไว้ใจได้พึ่งพาได้นั่นเองนะคะอาจจกในเพลงเขาออนอยู่คือไว้ใจคุณน,นั่นเองนะคะโอเค and the other word the other word is find out uh huh. find out โอเค so I make the sentence that used the word find out hmm. these sniffer dogs found out that it is not a bomb but it is shredded pork come up found out นะ find out when you pronounce this word don't forget to link the final sound to the word out ,นะคะ. so it would be found out doubt ,นะคะ. sniffer dog พบว่าสิ่งที่เขาดมอยู่เนี่ยไม่ใช่ระเบิดนะคะแต่เป็นหมูยองนั่นเองนะคะโอเค so the word find out find out แปลว่า discover หรือแปลว่าพบว่านั่นเองหรือค้นพบก็ได้นะคะฉะนั้นเราจะไม่ได้แปลว่า find out หาออกหรือออกหานะคะเราแปลว่าค้นพบหรือพบว่านั่นเองนะคะโอเค so next example let's see ส่วน ram and tick broke up after getting married for years อ่าซอนรัมและทิก broke up ก็คือเป็นไงคะ broke up ไม่ได้แปลว่าแตกขึ้นนะคะแต่แปลว่าอะไรคะอ่ะถ้าเราลองดูจากบริบทนะคะ after getting married for years อ่หลังจากที่แต่งงานมาเป็นเวลาหลายปีนะคะเขาก็เป็นไงคะเลิกคบกันก็คืออย่าร้างกันจริงๆมีคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าอย่าร้างคือคำว่า divorce divorce e, นะคะ d i v o r c e break up ฮ uh. ะ break up ไม่ได้แปลว่าหักแตกขึ้นนะคะแต่เป็นความหมายคือการเลิกคบกันนั่นเอง it means no longer dated each other โอเคหรือแปลว่าเลิกคบกันนั่นเองนะคะ next example Obama gave up smoking in 2011 according to his wife โอบามาเนี่ยเลิกสูบบุหรี่นะคะในปี2011เพราะว่าใครคะภรรยาของเขานั่นเองงั้นคำว่า give up มาจากคำว่า give up นะคะไม่ได้แปลว่าให้ขึ้นนะคะไม่ได้แปลว่าให้ขึ้นแต่แปลว่าอะไรคะแปลว่า stop นะคะ stop หรือว่าแปลว่าหยุดยอมแพ้ยกเลิกนะคะหยุดยอมแพ้ยกเลิกหรือเลิกไปเลยนะคะโอเค so let's see next example the plane took off on time The plane took off on time. เครื่องบินนะคะ took off มาจากคำว่า take off นั่นเองอ่า take แปลว่านำไปนำมาใช่ไหมคะอ่าไม่ได้นำออกนะคะ took off on time คำนี้นะคะหลายคนอาจจะสับสนกับคำว่า in time on time แปลว่าตรงเวลานะคะส่วน in time แปลว่าทันเวลาไม่ได้แปลว่าในเวลานะคะโอเค so the word take off mean take off means The plane leaves the ground and begins to fly. The plane leaves the ground and begins to fly. คือเครื่องบินเนี่ยเริ่มออกจาก ground ก็คือพื้นใช่ไหมคะพื้นดิน uh, b e g i n to fly ก็คือเริ่มบินนั่นเองนั่นหมายความว่าคำว,ว่า take off เมื่อเราใช้กับเครื่องบินจะแปลว่าเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นนั่นเองนะคะบินขึ้นนะคะโอเค and next example let's see we took off the shoes before getting in the house we took off the shoes เราถอดรองเท้านะคะ took off before getting in the house ก่อนที่ get in ก็คือเข้าบ้านนั่นเองอ่ะถ้าเราลองทายจากวิธีการถอดนะคะรองเท้าในลักษณะแบบนี้นะ,ะจะเป็นการถอดของประเทศญี่ปุ่นนะคะจะถอยหลังนะคะถอยหลังเพื่อให้นะคะเวลาหลังเวลาที่จะออกจากบ้านนะคะก็สวมรองเท้าเราออกได้เลยอ่าโอเค so the word take off take off it means It m e a n s remove หมายความว่าถอดออกนั่นเองนะคะแปลว่าถอดออกค่ะอ่าฉะนั้นเนี่ยคำว่า take off นะคะมันมีความหมายมากกว่า1นึ่คำใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้ให้ถูกกับบริบทนะคะเราจะไม่แปล take off เมื่อเราพูดถึงการบินขึ้นให้แปลว่าถอดอย่างงี้ค่ะเครื่องบินถอดเงี้ยไม่ได้ถูกไหมคะอ่าโอเค next example let's see I have some video, a video, and I would like you to find out which is phrasal word from this video. So let's see. the <laughs> คือทิชามีเพื่อนที่เคยอยู่บ้านเดียกันที่ภูเก็ตแล้วหนูก็ย้ายไปสวีเดนเขาก็ย้ายไปอิตาลีเขาก็แบบ f a c e b o o k Sky มอกเนี่ทิชาเ h อ Face Thailand แซ่บมากๆฉันก็เลยแบบบอกแม่ฉันจะมาเมืองไทยนะจะมาเพื่อสมัคร The Fa c e เลยทิชามาจากสวีเดนใช่ไหมคะค่ะมาจากสวีเดนค่ะโอเคค่ะผ <Okay. S 1> ่านค่ะ3คนขอบคุณค่ะ <laughs> สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่นะคะ Watch out นะคะเพราะว่า I will be the face Thailand หมายเลขสี่ดูเดินเซ็กซี่มากเดินสวยทั้งคู่นะคะแต่ว่าสำหรับหมายเลขสามออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจอีกนิดนึงแต่ว่าห hmm. ุ่นดีมากทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> ผ่านไหมคะคได้ทั้ง3ทั้ง4เลยค่ะ ของพี่สี่ได้แต่พี่ว่า3มยังขาดความมั่นใจแล้วก็โพสยังยังไม่ได้อ่ะพี่ว่ายังต้องกลับไปฝึกอีกหน่อยก็เห็นด้วยพี่เกดค่ะเปิดหน้าเลยค่ะเบอร์สค่ะเห็นไหมนี่เขามาใส่ปีน้ำเท็รขาโดนไม่ปีช่าครับยกครับ ยินดีด้วยนะครับคุณอยู่ทีม B ครับดีใจไม่รู้จะพูดวย,ยังไงจะเริ่มร้องแบบน้ำตาแบบ oh my god thank you so much I love you thank you thank you เมนเทอร์ B ก็ลอยลำไปแล้วนะฮะเหลือเมนเทอร์เกดยังไม่ได้คริสทั้งหมดที่เลือกมานี่คือใช่อย่างที่เราต้องการเลยคิดว่าทีม B ทั้ง5คนครบทีม B เป็นทีมที่มากความสามารถมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันชัดเจนทั้งสาวมั่น สาวมวยสาวสวยสาวน้อยและสาวเท่ความหลากหลายได้กลายมาเป็นจุดเด่นที่ลงตัวซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของ The Face Thailand ในปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับโอเค so right now can you see which word is the phrasal word from the video. Alright, so the word that word which is phrasal word. Yes, this one. Wash out. Watch out. Okay. So when you pronounce don't forget to link the final sound of watch watch and out. Watch out. Okay. Like one of eh, watch how what hell Not watch out นะคะ watch out ไม่ได้แปลว่ามองออกไปนะคะแต่เป็นความหมายของการที่บอกว่าให้ระวังนะคะหรือจับตาดูให้ดี alright for example um sorry um watch out นะ,ะ watch out แปลว่า look out carefully and be careful be careful คือให้ระมัดระวังนะคะหรือว่าจับตาดูให้ดีนะคะเช่นสมมติว่าเราเห็นใครกำลังแบบจะโด,โดนรถชนาะงคะ หรือว่ารถกำลังจะมาแล้วใกล้แล้วนะคะเราก็ watch out watch out นะคะแปลว่าระวังนั่นเองนะคะโอเค so here are the list that we learned today the word but uh, I give you some example in the sentences โอเคคำทั้งหมดในนี้นะคะเป็น freezer e r b ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ So the blue ones they are verb and on out up off not they are preposition and adverb. Alright, so the phrasal verb, uh, it consists of the verb and adverb come together or verb and preposition come together or can be both. come uh, up uh, phrasal verb นะคะ, phrasal verb และ adverb นะคะ verb ก็คือคำกริยาส่วน adverb คือคำกริยาวิเศษนะคะส่วน verb เซตที่สองนะคะคือ verb ก็คือคำกริยาบวกกับ preposition หรือคำบุพบทหรือมันอาจจะเป็นทั้ง2องคำนะคะเมื่อนำมารวมกันนะคะ so the meaning of it will be different from its separate part ก็คือความหมายของคำศัพท์นั้นๆเนี่ย เมื่อนํามารวมกันนะคะเมื่อ verb และ adverb หรือ verb และ preposition นํามารวมกันเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะเปลี่ยนไปจะไม่เหลือ,อจะไม่ใช่ความหมายเดิมของคํานั้นๆนะคะอย่างเช่นคําว่า watch out watch out ไม่ได้แปลว่ามอง watch แปลว่ามอง out แปลว่าออกแต่เมื่อนํามารวมกันมันจะแปลว่าระวงังหรือจับตาดูให้ดีนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรู้จัก phrasal verb นะคะเราต้องดูที่ บริบทของความหมายนั้นๆนะของคำศัพท์นั้นๆและและดูว่ารูปประโยคพูดถึงอะไรนะคะเราอย่าไปแปลตรงตัวซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนของนักเรียนนั่นเองนะคะโอเค so I have some activity would like you to review together okay you can answer answer by yourself อตอนนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกตอบไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์โอเ okay. ค let's see เอาเฉพาะคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้นะคะโอเคคำว่า break break คำว่า break ที่เราเรียนไปนะคะเราใช้คู่กับ break o u t หรือว่า break up คะโอเคเราใช้กับคำว่า break up นะคะ break up break up แปลว่าอะไรคะแยกทางการเลิกคบกันนะคะเลิกคบกันโอเค next watch watch เราใช้กับ out ลาบ้าวันนี้ที่เราเรียนไปเราใช้กับคำว่า watch out watch out นะคะ watch and out watch out แปลว่าระวังนะะ be careful next give out or give up okay. give up นะคะคำนี้เราเรียนไปนะคะ give up แปลว่าหยุดยอมแพ้ยกเลิกหรือแปลว่านั่นคำว่า stop นั่นเอง okay fight คำนี้เป็น find out find out นะคะ find out อะโอเคและในวันนี้นะคะครูก็มีเพลงนะคะที่อยากจะให้นักเรียนลองฝึกร้องไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นการนำเอา phrasal er verb ที่มาจาก verb หรือคำกริยาวลีที่เป็นคำว่า look แค่ตัวเดียวมามารวมกันกับ adverb หรือ preposition นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่าในนี้มีคำว่าอะไรกันบ้างน,นะคะ,ะคำแรกมีคำว่า look up นะ,ะ look up look out look down on look over look like หรือ look alike ะคะ look down look forward to look into แล้วก็มี look up to นะคะคำศัพท์เหล่านี้นะคะเมื่อเรามารวมกันเราจะไม่ได้แปลตรงตัวเช่น look up ไม่ได้แปลว่ามองขึ้นไหมคะ look up นะ แต่ว่าค้นหาคำศัพท์นะคะโอเคเงยหน้าเงยหน้าก็ได้ะคะลูกกับก็จริงๆมันก็จะมีความคล้ายอยู่นิดนึงนะคะ่ะ l out Look out wash out ะะ Look down on ไม่ได้แปลว่ามองลงไปแต่ว่าลักษณะคือการดูถูกนั่นเองนะคะ Look over ตรวจสอบ Look like หรือ Look a อะไรแปลว่าดูคล้ายดูคลึงดูเหมือนนะคะ Look down แปลว่าดูเศ้าสึมนะคะ Look forward to ตั้งตาคอยอีกด้วยอ่ะเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วก็อ่ายาไอ้ย่ายได้นะคะ Look into อ่า Look up to โอเคเพลงนี้นะคะเราจะใช้ทำนองเพลงของ30ยังแจ๋วนะคะเดี๋ยวเรามาลองร้องไปพร้อมๆกันนะคะเป็นการฝึกคำศัพท์ไปในตัวนะคะโอ okay. เค w h a t to นะคะไปคะ่ะวันนี้ครูมีอุปรกรณ์คู่ใจนะคะเ อาพร้อมแล้วลูกกลับห,หนหห้้าหาคำลูกเข้าระวังลูกดาวออนดูถูกลูกโอเวอร์ตรวจสอบลูกไหลอะไรดูเหมือนลูกดาวดูเศร้าดูซึมนะลูก forward to ตั้งตาคอยอีกเดวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกินซูซึบอ,อยู่เรื่อยลูกกับถูนับถือนับถือ หาคำมาลุกเก่าระวังลุกดาวอ่อนดูถูกลุกโอเวอร์ตรวจสอบลุกไหนอะไรดูเหมือนลุกดาวดูเศร้าดูซึมและลุกปอวัตชูตั้งตาคอยอีกด้วยเฮ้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 ยลุกอินทูสืบอ,อยู่เรื่อยลุก,กับจูนับถือนับถือเฮ้ยโอเค ถ้าอยากจะทบทวนนะคะเนื้อเพลงนี้ก็วนกลับไปก่อนหน้านี้ประมาณ1นาทีนะคะแล้วก็ฝึกร้องเพลงนี้ไปนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคในการจำคำศัพท์นั่นเองนะคะโอเคอเดี๋ยวขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งก่อนจบก่อนจบเนื้อหาในวันนี้นะคะคืออ่า phrasal verb นะคะประกอบไปด้วยหรือคำกริยาวลีนะคะประกอบด้วย verb และ adverb มามาคู่กันนะคะซึ่งมันคือคำกริยาและคำ กริยาวิเศษนะหรือเป็น verb และ preposition หรือมาทั้งคู่นั่นเองก็ได้นะคะซึ่งเมื่อคำศัพท์เหล่านี้นะคะมารวมกันเนี่ยเราจะไม่แปลตรงตัวนะคะเราความหมายเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับบริบทนะคะขึ้นอยู่กับบริบทงั้นเราจะไม่สามารถแปลได้ตรงตัวนั่น,นะคะโอเค so hope everyone enjoy learning today and see you later goodbye